แอบสบตากับฉันก็แปลว่ามีใจ
น้องเวด้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ครบกำหนด follow up นะคะ หลังจากที่ทำตัดกระดูกคาง
ค่ะ
วีไลน์ไป แล้วก็อ่าทำ mini nose reshape นะคะ แล้วก็เติมอ่าปลายจมูกด้วยกระดูกตัวเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดิมน้องเป็นคนที่โครงสร้างจมูกใหญ่แล้วก็คางใหญ่ ตอนนี้ครบกี่วันแล้วคะ
ค่ะ น่าจะประมาณหนึ่งเกือบหนึ่งเดือนค่ะ
เกือบหนึ่งเดือน อธิบายนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็พอใจมากค่ะ
<laughs> หน้าหวานเนาะหวานขึ้นเยอะ
ค่ะหน้าหวานขึ้น
เออ
จมูกเรียวลงใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเดิมเป็นคนฐานใหญ่มากฐานใหญ่ใช่
ฐานใหญ่กว้างป้านมากแล้วก็คางด้วย
ใช่ ใช่
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอดูด้านข้างนิดนึง
ค่ะ
โอเคประมาณนี้นะคะ อันนี้เพิ่งทำไปสิบห้าเดือนสองนะคะ อันนี้ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งตามหลักก็สามถึงหกเดือนยุบเต็มที่นะคะ ถ้าเข้าที่ก็จะปังกว่านี้มาก อันนี้แค่นี้ก็โค้งมาสวยละโอเคขอบคุณน้องเวด้านะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ